แล้วจะทำเค้กทำไมอ่ะ
ไชโป๊ผัดไข่ค่ะวันนี้
ไหนประกาศว่าจะไม่สนใจคนรอบ
ไชโป๊ค่ะผัดไข่นะคะ
เออนั่นสิไม่น่าทำเลย
ประมาณอ่าหนึ่ง
ต้องคิดนะ
หนึ่งกำมือใหญ่นะคะเอามาสับสับให้ละเอียดไชโป๊หวานค่ะ
เค้กอร่อยได้เพราะแบ่งปันอาหารคนละคน นั่นคือสโลแกนของเรา
ของนครปฐม
นึกแล้วว่าต้องพูดถูก
ของแม่กิมฮวย
แต่ก็ยังทำเหรอ
แล้วเอามาสับสับให้ละเอียด
ตอนเราเริ่มคบกันน่ะ
ใส่ไข่สามฟอง
เริ่มไปคบกัน
ใส่กระเทียมสับ
ไม่น่าเกินสามปี
ปนกัน กับไชโป๊ที่สับละเอียดรวมกันค่ะ
ตั้งสี่ปีแล้ว
กระเทียม
น่าแปลกนะ
เจ็ดแปดกีบค่ะหอมอร่อยนะคะ
แต่งงาน
แล้วก็ใส่เหยาะน้ำตาลนิดนึง
ทำเค้กสะดวก
ใส่ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง หรือไม่ก็น้ำปลาก็ได้สองสามหยดค่ะ รสชาติอร่อยเลยค่ะ สวยไหมคะ น่าทานไหมคะ ไชโป๊ผัดไข่ของอาม่านะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้แต่งภาพนะคะ
นี่อีสอนเป่าคนเดียวได้ยังไง
ไข่ไก่วันนี้ชุดนี้ซื้อมาสวยนะคะไข่แดงทั้ง
อย่าให้เป็นเรื่องเลยสิ ถ้าเป่าด้วยกันก็จะกลายเป็นกระเจี๊ยบ
ไข่แดงเป็นฟองเลยค่ะเป็นฟองมันไม่ออกเหลืองๆนะคะ
ไม่สมกับเป็นเธอ
เป็นไข่สีส้ม สงสัยเขาเลี้ยงดีฟาร์มนี้ ขอบคุณค่ะ รับประทานด้วยกันนะคะ